วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox Map ของ All Star Tower Defense นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับแต่ผมจะมาทำการกด Evo นะครับผม อ่าเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ามาจากอัปเดตนี้นะครับ แล้วก็จริงๆไอ้ตัวนี้นะครับมันมีมานานแล้วนะครับหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะ คือไอ้ตัวนี้มันมีมานานมากแล้วนะครับผมสำหรับ Ultra Goku Black นะครับตัวละครนี้ได้จากโค้ดนะครับทุกคนครับใครที่ไม่ใส่โค้ดนะครับใต้วิดีโอมีโค้ดนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละครโค้ดที่เรียกได้ว่าน่าจะเก่งพอสมควรหลังจากที่เราใส่โค้ดไปแล้วนะครับทุกคนครับคุณก็จะได้เป็นอันนี้มาด้วยนะครับทุกคนนี่อันนี้มาด้วยนะครับซึ่งถ้าเรากด evo ที่อันนี้นะครับต้องใช้ซามัสนะครับผมนี่ฮะอ่าสองตัวนะครับแล้วอันนี้หนึ่งอันแล้วก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับผมไอเอเลียนนะครับ Strong Alien สาม หนึ่งตัวเอ้ยสามหรือสองไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าเอาเป็นว่าหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไอใช้ Ultra Goku เนี่ยหนึ่งตัวแต่ว่าก่อนกด evo เนี่ยนะครับผมผมมีตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่งอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วนะครับมันมีโค้ดที่ใส่ได้ตัวนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับฉะนั้นผมจะ evo จากตัวนี้เท่านั้นนะครับโอเคเราจะกด evo ไปเลยนะครับผมสาม สอง หนึ่งนะครับไป เป็น Omega Rare นะครับนั่นก็คือ 6 ดาวนั่นเองครับซามัสนะครับร่างนี้ก็คือซามัสที่โปรโมทเกมนะครับผม Dragon Ball Super Hero ไอที่อ่าอ่าน่าเป็นปีเกมการ์ดของฝั่งญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่านั่นแหละผม God Black ซามัสนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีอ่า God Black God Black อยู่แล้วตัวหนึ่งนะฮะ God Black อยู่แล้วตัวหนึ่งเอ่อนี่ฮะอ่าซึ่งก่อนหน้านี้เป็นตัวนี้นี่ครับนี่ฮะก็ตัวหนึ่งแปดร้อยนะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้ สองพัน นะครับนี่มี Special Ability เหมือนกันนะฮะอ่าอันนี้คือธาตุ Holy นะครับผมอย่างที่บอกว่ามันเป็นร่าง Alternative นะครับก็คือร่างตรงข้ามของของปกตินะครับอ่าฉะนั้นก็ขอเอาเป็นอันนี้แล้วกันเอานี้แทนแล้วกันมี Blessing ด้วยดู Blessing เป็นไงนี่ฮะโอ้โหก็ง่ายคือวงแหวนพระวงแหวนพระเจ้านะครับอ่ะวงแหวนพระเจ้าประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวขอใส่ตัวเอา Blessing ออกนะครับแล้วใส่ตัวไปอ่าเรามาดูที่ stat ตัวก่อนนะครับ stat ตัวนี้นะครับผมเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ damage อยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยเร็วมากครับคือ ศูนย์จุดสอง นะครับผมก็คือเอาเป็นว่าห้าครั้งเนี่ยก็ damage อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับระยะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับแล้วก็ตัวของค่าคอร์สเนี่ย สองพัน นะครับตัวยืนพื้นนะครับมี Special Ability ด้วยเดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไงนะครับ category มีทั้งหมดห้าตัวนะครับแล้วก็ถ้าเอาขึ้นไลน์เนี่ย boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นธาตุ Holy อ่าร่างก็ประมาณนี้นี่ฮะ อ่านี่คือแบ็คนะครับร่างตรงข้ามเดี๋ยวไปดูครับว่าตัวละครนี้เก่งขนาดไหนนะครับแล้วก็จะ meta หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนครับสำหรับตัวละครนี้อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นตัวยืนพื้นนะครับใช้ สองพัน ดูว่าเป็นยังไงโอ้โห โหตีเร็วมากแล้วก็ตัว circle โคตรกว้างตอนแรกผมนึกว่ามันตีเดี่ยวนะเนี่ย โห ตีโคตรเร็วเลยเดี๋ยวขออนุญาตเอาเลือดมาเยอะแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่ damage มันเวอร์นะครับ อ่า damage มันเวอร์ไหมหรือก็ไม่ได้เวอร์มากแต่ว่าเอาเป็นว่ามันมันวงมันกว้าง ดูครับดู นี่ฮะแอนิเมชันเขาก็คือเป็นใช้พลังเป็นเป็นเป็นแสงดาบเอ๊ะ เป็นคีย์บาร์เฉย นี่ฮะ อุ้ยแต่เสียงดังมาก โห นี่ฮะ <laughs> เสียงดังมากครับ โอเค ก็ เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตีเร็วนะครับตัวหนึ่งที่ตีเร็ว อ่าเนี่ยจะหมดละ โป๊ะแตก โอ้ตีเร็วมากครับ เดี๋ยวเรามาอัพเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยไปแล้ว ขั้นแรกนะผมก็ใช้เงิน สองพัน นะครับ damage จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย อ่าแอนิเมชันใหม่ใช่ปะ เดี๋ยวดูก่อน หรือแอนิเมชันเดิม แอนิเมชันเดิมครับแต่ว่า damage เพิ่มขึ้นน่าจะใช่นะใช่ไหม Attack Enchant อ๋อ คือ มันเขียนว่าถ้าสมมติว่า ตัวละครที่เป็นเป็น element นะครับเป็นธาตุถ้าตัวนี้ตีปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นธาตุ dark นะครับเออเป็นธาตุ dark ก็คือเป็นเป็นธาตุ dark ก็จะเป็นเหมือนกับตัวตัวของไอ้มันชื่อว่าอะไรนะอ่าแอสตาเออมันจะเหมือนแอสตาเลยง่ายๆคือมันตีปุ๊บมันเปลี่ยนเลยนะครับต่อมาครับขั้นต่อมาขั้นที่สองนะครับใช้เงิน สามพัน damage เป็น สามพันแปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็ขั้นต่อมาครับใช้เงิน หกพัน ครับ damage เป็น หกพันแปดร้อยสี่สิบ แล้วก็ ขั้นต่อมานะครับจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ครับ damage จะเป็น สองแสนหกหมื่นสี่พัน ครับก็จะโจมตีเจ็ดวินะครับผมหนึ่งทีนะครับระยะจะเป็น แปดสิบ แอนิเมชันใหม่ครับก็เป็นแสงแห่งเทพนะครับก็จะเป็น Circle แบบนี้เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง อ่ะแสงของเทพ damage อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พัน ผมว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะเดี๋ยวอัพเลยดีกว่า ขั้นที่หกครับผมก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ damage จะเป็น ห้าแสน นะฮะแล้วก็จะเป็นการตีแอร์ด้วยนะครับตัวนี้ตีแอร์ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้ตีแอร์แล้ว นี่ครับนี่คือตีแอร์แล้วถ้าแอร์ออกมาก็คือตี ต่อมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ damage จะเป็น หกแสนหกหมื่นห้าพัน แล้วก็ต่อมาคือขั้นต่อมาเนี่ยใช้เงิน สองหมื่น damage จะเป็น เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ระยะจะเป็นอ่าเก้าสิบห้าแอนิเมชันใหม่ครับโอ้โห เช็คแค่ ดูสิอันนี้คือตีแอร์นะครับทุกคนก็ให้คิดว่าตีแอร์ โอ้โอเคก็นั่นแหละครับมันเป็นตัวโค้ดที่มันอวยนะมันก็จะแอนิเมชันก็จะ smooth หน่อยแล้วก็เสียงก็จะมาแบบเต็มนะฮะ อ่าประมาณนี้ ต่อมาครับใช้เงิน แปดแสน ครับ damage จะเป็นหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับจะใช้เงินหนึ่งล้านครับ damage จะเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นระยะจะเป็นหนึ่งร้อยห้าแอนิเมชันใหม่คิดว่าไม่น่าจะใช่แอนิเมชันแต่ว่าเป็น skill นะฮะ นี่ครับผม skill ของมันนะครับตอนนี้ตีแอร์ นะครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนครับแต่ circle เล็กลงมาเนาะก็เรียกได้ว่าก็เดี๋ยวรอดูกันว่า skill มันจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้นะครับผม <coughs> ให้ทุกคนดูนะครับว่าตัวของซามัสนะครับแขนยังปกติอยู่นะครับถ้าเรากด skill ตัวนี้นะครับผมแล้วให้ทุกคนดูนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับระยะเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ผมกดไปนะครับ มันจะเป็นร่างนี้ครับผมทุกคนก็คือร่างที่สู้กับทางอะนะก็จะเป็นร่างที่แขนจะเป็นก็คือด้วยความที่อ่าโกคูแบ็กอะนะครับผมมันสลับร่างกับโงกุลใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไอซามัสเนี่ยมันสลับร่างโงกุลซึ่งไอโงกุลโกคูแบ็กเนี่ยเป็นร่างที่ไม่อมตะแต่ว่าไอตัวซามัสเนี่ยมันเป็นร่างอมตะพอมาฟิวชั่นปุ๊บก็คือครึ่งหนึ่งเป็นอมตะครึ่งหนึ่งไม่อมตะนะครับมันก็เลยฟื้นฟูไม่ได้ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ก็ damage จะอยู่ที่สองล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่นี่ครับผมหนึ่งร้อยห้านะครับอันนี้คือการเปลี่ยนฟอร์มของมันง่ายๆก็คือเปลี่ยนร่างนั่นแหละนะครับก็ไม่รู้จะนี่ทำไมเอาง่ายคือกดปุ๊บก็คือเปลี่ยนร่างเลยนะครับผมก็เปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้ damage ก็เพิ่มขึ้นน่าจะประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณหลายหลายหลายแสนอยู่นะครับก็เนี่ยแหละครับนี่คือร่างนี้นะส่วนแอนิเมชันก็นี่ครับ ปาแสงก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าแค่เปลี่ยน เปลี่ยนฟอร์มเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากตอนนี้ซามัสก็เหมือนเดิมหลังจากที่อัปเกรดก็คือจะเปลี่ยนธาตุนะครับผมจาก Holy เป็น Dark นะครับทุกคนครับหรือว่าเอาง่ายคือทุกธาตุแหละเปลี่ยนเป็น Dark หมดเลยนะครับชนะธาตุก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าผมว่ามันก็ดีนะผมมองว่ามันดีมากนะครับแล้วก็วางได้หลายตัวด้วยนะครับเออวางได้หลายตัวด้วยก็สามารถไอ้นี้ได้หนึ่งตัวนะครับใช้เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนนะครับผมทุกคนหนึ่งล้านแปดแสน damage อยู่ที่สองล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต buff แล้วกันมาดูครับว่ามันจะโกงขนาดไหนพอ buff ไปปุ๊บ damage อยู่ที่เจ็ดล้านเก้าแสนครับทุกคนเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับเอ่อและถ้าเอาเป็นร่างนี้ล่ะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้ร่างร่างเต็มนะอันนี้ร่างที่ตีไวนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นร่างที่เป็นไฮบริดโอเคเอาไปพอประมาณร่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขายแล้วเดี๋ยว buff อีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้ดูว่ามันประมาณไหนโอเคเดี๋ยวผมจะ buff นะครับผม buff นะฮะกด buff ไปปุ๊บนะครับเอามาที่ตีเร็วก่อนตัวตีเร็วนะครับผม damage จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เอ้ย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดสอง วิโจมตีหนึ่งทีนะฮะระยะอยู่ที่ สี่สิบแปด ซึ่งระยะก็โอเคประมาณนี้ระยะประมาณนี้ต่อมาครับตัวที่เป็นไฮบริดนะครับผม damage ก็ถือว่าเล่นเล่น story แล้วกันนะครับ story อยู่ที่ประมาณสองล้านนะครับผม เจ็ดแสนหกหมื่น เจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับใช้เงินแค่ หกหมื่นหกพัน เท่านั้น อันสุดท้ายก็อย่างที่ให้ดูไปครับก็คือเป็นร่างที่เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ damage อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านเก้าแสนนะครับทุกคนเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือซามัสนะครับเป็นตัวละครที่เอ่อผมแนะนำว่าให้ ให้ใส่โค้ดไว้แล้วกันนะครับต่อให้ทำไม่ได้แต่ว่าให้ใส่โค้ดไว้ก่อนนะครับเราค่อยทำก็ได้นะเพราะตัวละครนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับผมสายฟรีเนี่ยคือดีสุดๆนะครับผมก็แนะนำให้ไปไปทำกันไว้ด้วยนะครับผมในตัวละครนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับเป็นหนึ่งตัวที่เหมือนกับแอสตาที่เปลี่ยนธาตุกันได้นะครับเล่นได้หลาย rate ด้วยเป็นตัว rate ด้วย story ด้วยครับก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมทุกคนครับในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีถ้าคุณคิดเห็นว่าตัวละครนี้ดีนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมสวัสดีครับ